nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Naruto Ultimate Ninja Storm สี่ นะครับ <laughs> คือตอนนี้กำลังตื่นเต้นมากเพราะว่า ดี แอล ซี ได้ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วครับในวันที่ แปด มีนาคมสำหรับคนที่ซื้อล็อตแรก สิ่งที่มีมาเพิ่มใน ดี แอล ซี ตัวนี้นะครับ ก็คือก่อนอื่นเลยนะครับก็จะเป็นพวก costume ต่างๆ นารูโตะก็จะมีชุดสูท เข้ามานะครับ เนี่ยชุดสูทอะไรอย่างเงี้ย ส่วนสาวๆก็จะมีชุดว่ายน้ำเป็นชุด summer นะครับ ซาอิก็มีชุดสูทด้วยอิโนะจังเนี่ยชุดว่ายน้ำน่ารักน่ารักนะครับ <laughs> ฮินาตาไฮไลท์ครับอยู่ที่นี่เลย combo ที่มีเพิ่มนะครับท่าไม้ตายสามคนของชิกามารุนะครับจะมีท่าไม้ตายคู่กับอาจารย์อาซึมะด้วยนะครับแล้วก็จะมีของทีมคิบะก็จะมีท่าไม้ตายทีมมาด้วยอันนี้เดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับแล้วก็ จะมี เพิ่มเติมอีกนะครับที่ผมชอบที่สุดคือ นารูโตะครับชุดโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ด อันนี้เป็นอะไรที่ fanboy อย่างเราโคตรปลื้มเลยนะครับได้เห็นนารูโตะเป็นโฮคาเงะแล้ว แล้วก็จะมีท่าไม้ตายคู่กับลูกของเขาครับโบรูโตะเดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูก่อนนะครับเป็นการเล่นกับคอมขำๆดูซิว่าจะได้ใช้ท่าไม้ตายหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติเราเลือดลดไม่เยอะพอก็จะไม่ได้ใช้นะครับแต่เราต้องทำเลือดมันลดก่อนด้วยนะ นั่นแน่ ส่วนใหญ่ combo ท่าไม้ตายก็จะเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนไปจากร่างของ The Last มากเท่าไหร่ แต่จะมีท่าไม้ตายกับลูกเนี่ยแหละที่ต้องใช้ชุดโฮคาเงะเท่านั้นถึงจะใช้ได้ครับ ถ้าโดนนะ โดนเว้ยนี่คือท่าไม้ตายพ่อลูก มาเลย
行ってこい。
จัดการพวกมันซะโบรุโตะ แค่เหมือนในหนังเลยครับ
負ける気がしねえ。頼ってばかりじゃいられねえ。いつか父ちゃんを追い抜いてやる。
รู้ว่าผมทำได้ฮะ ผมจะต้องก้าวผ่านคุณพ่อไปให้ได้ อย่า แค่ เหมือนในหนังเปรียบ อย่างเฟี้ยวอ่ะ
おっと、
ไม่เป็นไรนะลูก
やったな。バッチシ成功だな。
คุ้มค่าการรอคอยนะครับ
勝って当然。
เคเคก็จะมีชุดนู่นนี่นั่นอีกเยอะเลยแหละที่ได้มานะครับเป็นพวก summer เป็นพวกสูททีนี้ที่สำคัญที่สุดคือได้โหมด Adventure นะครับจะมีเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมาเป็นเนื้อเรื่องของชิกามารุนะครับ นี่เลยนะครับปกติจะเป็นเนื้อเรื่องของนารูโตะผมเล่นไปประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆเล่นไปอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ของชิกามารุครับ The Fresh Green of the Hidden Leaf นะครับเป็นเหมือนกับการเริ่มใหม่ของหมู่บ้านโคโนฮะนะฮะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ดูนะครับแล้วก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆด้วยแล้วกันนะจ๊ะก็มาติดตามกันได้เลยนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนี่คือ ดี แอล ซี ของเราครับเขาจะต้องทำอะไรยังไงแต่ว่ามันเกิดขึ้นในช่วงที่ คาคาชิเป็นโฮคาเงะอยู่นะฮะรุ่นที่หก
青き葉は枯れ果て。
やがて地に落つるも、
ใบไม้ที่ล่วงหล่นลงสู่พื้นโลก
陽となり、さらなる力を生み育む。
ก็ได้กลายมาเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารเพื่อให้ก่อเกิด ความแข็งแกร่งครั้งใหม่นะครับ
人同じく過去を継ぎし
ผู้คนยังคง
若葉の者。
ไม่ลืมอดีต
いつしか先を見据えし
และเด็กรุ่นใหม่ ก็เติบโตขึ้น
忍びに育たん。
เพื่อสร้างอนาคตนะครับในโลกของนินจา ใบไม้เขียวสดแห่งหมู่บ้านโคโนฮะนะฮะมันเหมือนแบบใบไม้ที่เพิ่งผลิบานหมายถึงเด็กๆเยาวชนอนาคตของหมู่บ้านนินจานั่นเองครับ มาแล้วครับชิกามารุฉันไม่คิดเลยนะ ว่าฉันจะรู้สึกแบบนี้ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าฉันจะต้องสนับสนุนเจ้าโง่นั่นหมายถึงนารูโตะนะครับคือเขาอยากเห็นนารูโตะเป็นโฮคาเงะแหละเขาก็เลยพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะสามารถช่วยเขาได้ตอนที่นารูโตะเป็นโฮคาเงะแล้วนะครับแต่เขามี พลังประหลาด ที่สามารถให้ผู้คนเข้าหาเขาได้นะครับ เจ้านารูโตะนั่นน่ะ ฉันคิดว่าบางทีฉันก็ถูกพลังนั้นดึงดูดเหมือนกันนะครับ <laughs> เจ้าบ้านารูโตะ
大丈夫か？
เป็นอะไรไปเหรอคาคาชิถามนะครับ
おっと。
เออไม่มีอะไรหรอกครับเมื่อกี้เราพูดเรื่องอะไรกันอยู่นะฮะ ก็เธอคิดยังไงล่ะที่จะมาเป็นที่ปรึกษาให้กับฉัน อ๋อครับจริงๆแล้วคุณน่ะเป็นโฮคังเงะรุ่นหกก่อนที่ผมจะมาที่นี่ แล้วก็ ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย คุณก็ดูแลเรื่องราวของคุณเองได้หมดจริงๆคุณก็เก่งแล้วนะครับท่านคาคาชิฉันก็ดีใจนะที่เธอพูดอย่างนั้น แต่ว่า
ふん。
นายจะบอกว่าถ้านารูโตะได้มาเป็นโฮคังเงะนายจะมีงานยุ่งกว่านี้สินะ ชิกามารุไม่ได้ตอบนะครับ ใช่ครับเขาน่ะทั้งบ้า ทั้งเพี้ยนแต่ดูเหมือนเขาจะทำทุก mission ที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะต้องสนับสนุนเขาได้มากน้อยแค่ไหน นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ผมอยากจะมาช่วยคุณในตอนนี้คือเหมือนกับอยากมาฝึกงานนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวถ้านารูโตะเป็นโฮคังเงะเนี่ย
だな。
อาจจะต้องเจอหนักกว่านี้นะครับ มาเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าชิกามารุมีบางอย่างที่ฉันอยากให้เธอทำอะไรงั้นเหรอครับ ฉันอยากให้เธอเนี่ยตะเวนรอบหมู่บ้านตะเวนผมเนี่ยนะ
ふう。
ใช่ ตอนนี้ฉันเป็นโฮคังเงะน่ะฉันไม่มีเวลาที่จะมาดูแลความเรียบร้อยรอบๆหมู่บ้านหรอกนะฉันอยากให้เธอเนี่ยเป็นหูเป็นตาให้กับฉันแล้วก็คอยดูแลทุกอย่างด้วยอืมแต่มันเป็นคนอื่นไม่ได้เหรอครับ
任せたよ。
ฉันอยากให้เธอเท่านั้น ฉันคาดหวังในตัวเธอนะชิกามารุ ก็ได้ครับ ทำไมเขาถึงอยากให้ผมทำเรื่องนี้กันนะ ก็เป็นหน้าที่ของชิกามารุครับ ภารกิจใหม่ลาดตระเวนหมู่บ้าน
そういうことか。
ตอนนี้ชิกามารุก็เลยกลายมาเป็นที่ปรึกษากับ คาคาชินะครับแล้วก็ถูกสั่งให้ลาดตระเวนรอบหมู่บ้านนะครับ
さっさと終わらせるか。
ไปจัดการเรื่องนี้กัน ก็ให้เราเดินไปที่ถนนใหญ่ครับ ในโหมดนี้ก็จะเป็นการตระเวนไปรอบๆเมืองรอบๆหมู่บ้านได้ทั้งหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเลยนะครับจะมีสถานที่สำคัญต่างๆที่ปรากฏขึ้นแล้วระหว่างที่เล่นก็จะมีเพชร อันนี้มันคือ fragment นะครับเป็นภาพการต่อสู้ในความทรงจำต่างๆซึ่ง เวลาเก็บก็ต้องต่อสู้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของตอนที่ ทีมชิกามารุเนี่ยเจอกับอาจารย์ตัวเองที่กลายเป็นสัมภเวสีแล้วครับ ในช่วงสงครามตอนนั้น
戦闘開始。
เป็นความทรงจำที่น่าเศร้า ทำไมต้องมาสู้กับอาจารย์ตัวเองด้วย อิโนะจังช่วยด้วย โจจิครับ โจจิเป็นตัว damage คือทีมนี้แม่งมีทีมเวิร์กที่ดีมากเลยนะ ก็ สู้ไม่ยากครับ ผมก็ ตะล่อมอะไรของผมไปเรื่อย นี่แน่ ลูกบอลยักษ์ กระทืบ สู้ไปเรื่อยๆขำๆ สู้กับอาจารย์ไม่มีอะไรมาก แต่เรื่องจริงเศร้ามากนะครับในการ์ตูน part เนี้ยที่แบบ ลูกศิษย์ต้องมาฆ่าอาจารย์ตัวเองอ่ะ ตุ้ม ร่างยักษ์
アスマ先生の意志とともに
กูจะตบอาจารย์ให้ดิ้นเอง
これからしっかり進んでいく。
ผมจะต้องก้าวต่อไป เพื่อเจตนารมณ์ของอาจารย์ ลาก่อยนี่แหละครับระหว่างที่เล่นโหมดนี้ก็จะมี fragment ต่างๆมากมายปรากฏขึ้นมาเราก็คอยต่อสู้เก็บไปเรื่อยๆด้วยนะครับก็จะกลายเป็นสีทอง อะไรอย่างนี้ไปต่อครับ กว่าจะทำ mission เสร็จก็ ยาวไปเราสามารถเช็คดูภารกิจได้นะครับว่ามีอะไรแยกย่อยไปอีกบ้างนะครับ เจอแล้วครับ โจจิ กำลังพูดคุยกับอิโนะอยู่นะครับนายสองคนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
いや。
อ่าชิกามารุฉันนึกว่าเธอไปทำงานให้กับอาจารย์คาคาชิซะอีก
たく。
ก็ทำอยู่เนี่ยแหละเขาสั่งให้ฉันมาลาดตระเวนหมู่บ้านอะไรนะ ใครจะไปรู้ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะฉันมีคำถามจะถามนาย ทำไมอยู่ดีๆนายถึงไปเป็นผู้ช่วยให้กับเขาล่ะก็ยุคใหม่อ่ะใกล้จะมาถึงแล้วนะพอฉันคิดถึงโฮคาเงะรุ่นต่อไป การที่ฉันจะได้เป็นผู้ช่วยให้เขาน่ะนั่นคือสิ่งที่ฉันจะสามารถช่วยเขาได้ดีที่สุดแล้วฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าฉันจะทำได้ดีแค่ไหนแต่ฉันก็อยากจะสนับสนุนเขาให้ดีที่สุด เป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะครับ นั่นสิสมกับเป็นนายชิกามารุฉันรู้อยู่แล้วว่านายเนี่ยคิดเรื่องนี้มานานแล้วล่ะถ้างั้นจริงๆแล้วฉันก็ไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วนะอันนี้อิโนะพูดนะครับเราเองก็ต้องคิดอะไรบางอย่างอย่างจริงจังบ้างแล้วนะ ได้เราเน่ะได้รับคำสอนจากอาจารย์อาซึมะมาพวกเราจะต้องทำงานอย่างหนัก ฮึก็จริง อาจารย์อาซึมะได้มอบบางอย่างให้กับฉันมา เป็นคำสั่งสอนที่ดีนะครับทำให้เขาเติบโตมาเป็น นินจาระดับเทพอีกคนหนึ่งเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องปกป้องมันให้ได้ จริงๆอาจารย์ก็ได้มอบสิ่งเหล่านี้ให้กับผมความทรงจำที่ล้ำค่า ก็ย้อนคิดถึงตอนสงครามนินจาที่ต้องปะทะกันเองนะครับ ฉันยังไม่ลืมความรู้สึกนั้นเลยความรู้สึกที่ได้รับกำปั้นของคุณ อ่ามึงคิดแล้วมึงก็ย้อนกลับไปสู้อีกครับทั้งๆที่เมื่อกี้ก็เพิ่งสู้หรือเปล่า ซีนเมื่อกี้เลยนี่หว่า
開始。
ระหว่างสู้เองมันก็ต้อง โจจิ สู้เข้าไปลูก เฮ้ยเกือบโดน
反撃。
あとは任せたからな。
ฆ่าเขา จัดการอาจารย์ซะ นี่นะ อิโนะความสามารถในการควบคุมจิตใจครับ เอา โดนท่าไม้ตายของอาจารย์อาซึมะเข้าไปซึม บอลมนุษย์หนาม เรียบร้อยครับ ต้องสู้ซ้ำถึงสองรอบ เหมือนกับเท้าความกันสามคนนะว่าจำได้นะครับตอนนี้เธอเริ่มงานเป็นผู้ช่วยของโฮคาเงะแล้วใช่ไหมเพื่อช่วยดูแลทุกคนแล้วก็เพื่อที่จะดูแลลูกหลานของอาจารย์อาซุมะแล้วก็ เพื่อที่จะ support โฮคาเงะ ดูเหมือนเธอจะเข้าใจฉันดีเลยนะเพราะเราคบกันมานาน เราก็รู้สึกเหมือนกันนั่นแหละนายก็ทำตามทางของนายชิกามารุพวกเราก็จะทำตามทางของเรา พวกเราจะปกป้องสิ่งที่อาจารย์อาซุมะต้องการไปพร้อมกับทุกคนในหมู่บ้านนั่นแหละจะเป็นความเข้มแข็งของพวกเรา
あのさ。
แต่ว่านะ พอพูดถึงโฮคาเงะรุ่นต่อไปนายกำลังพูดถึงนารูโตะใช่ไหมมันยากที่จะเชื่อนะตั้งแต่ที่เรารู้ว่าเมื่อก่อนเขาเป็นยังไงมาก่อนนะ ฉันก็คิดเหมือนกันนั่นแหละ แต่ความจริงแล้วเขาก็สามารถดึงดูดทุกคนให้เชื่อในตัวเขาได้ใช่ไหมล่ะแล้วเขาก็ผ่านเหตุการณ์มาเยอะมากมายเหลือเกินบางครั้งฉันก็ยังไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้เลยเนี่ย
おっと。
เอาล่ะตอนนี้ฉันชักจะพูดมากเกินไปละถูกต้องนายมี mission อยู่นะรีบไปทำเถอะ
さて。
ไปแล้วนะ
またね。
บ๊ายบายอิโนะน่ารักจัง ทำ mission ต่อครับ
ま、当然だな。
ฮะ ผ่านแล้วเหรอ นี่คือผมจบ mission การสำรวจตะเวนแล้วนะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องต่อไปขึ้นมาอีก โจจิกับอิโนะน่ะ ก็คิดเหมือนกันถึงอนาคต มันก็ไม่ได้น่าแปลกใจอะไร แต่ฉันมีความสุขเหลือเกิน
さて。
ถ้างั้นต่อไป ฉันควรจะไปที่ Training Field สินะ ไปสนามฝึกครับ ก็ยังคงลาดตระเวนกันต่อไปฮะ
そういうことか。さっさと終わらせるか。
ไปดีกว่า มุ่งหน้าไป อาจารย์ไกลนะครับ พิการหลังจากสงครามนะครับ ก็ไม่สามารถจะไปไหนมาไหนได้ ได้แค่นั้น อยู่บนรถเข็น เดี๋ยวเราจะ warp ไปเลยครับ เนี่ยมันจะมี fragment อยู่ตามทางมากมายเหลือเกิน เกมนี้สามารถ warp ได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเดินตลอดเวลานะครับ Training Field เนี่ย ไปกันเลย ดูซิว่าเรามาที่นี่ทำไมนะฮะ เป็นลานฝึก ซึ่งดูเหมือน <laughs> คิบะจะอยู่ที่นั่นนะครับ คิบะกำลังฝึกฝนอยู่ นั่นมันคิบะนี่ โอเค ต่อยต้นไม้ ว่าไงชิกามารุ นั่นนายกำลังทำอะไรน่ะ ฝึกฝนอยู่เหรอ ใช่ มันเป็นเวลาที่เหมาะเลยนะ นายมาช่วยฝึกกับฉันหน่อยได้ไหม ฉันเบื่อจะต่อยต้นไม้แล้วอะ
たく。
おいおい。
นายก็ฝึกกับอากามารุสิ ไม่ได้หรอกนะ อากามารุกับฉันน่ะ เรามีร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณเดียวกัน ฉันจะไปสู้เขาได้ยังไง ดูเหมือนการที่นายเนี่ยไปเป็นผู้ช่วยโฮคาเงะเนี่ย จะทำให้นายอ่อนลงไปเยอะสินะ
ち。
แต่ฉันก็ไม่ปฏิเสธหรอกนะ ว่าฉันเนี่ยอ่อนลงนิดหน่อย ถ้างั้นก็มีเรื่องเดียวที่ต้องทำตอนนี้
たく。
ก็ได้ งั้นเรามาสู้กัน มาฝึกซ้อมกันดูนะครับ จัดไปฮะ คิบะไปแย่ชิกามารุนะครับ ชิกามารุเองก็ตั้งแต่มาเป็นผู้ช่วยโฮคังเงะก็เลยเหมือนจะไม่ได้ฝึกซ้อมอะไรเท่าไหร่ ก็เลยมาจัดดูสักดอกหนึ่งนะครับ พลังโจมตีของศัตรูเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โหดสัตว์รัสเซีย อ้อมหลังครับ มันมีหมามาช่วยว่ะ วิชานินจาเงา นี่นะ คิดจะสู้กับข้างั้นเหรอ
さて、そこだ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง เชี่ย เขี้ยวประสานเขี้ยวครับ ว้าโอ้โห ลดเกือบหลอดอ่ะ อ๋อลืมไปมัน damage เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ จะไม่อ่อนข้อแล้วนะ เชี่ยแม่งใช้หมา หลบเก่งจัง
これも策の一つだ。
ไปฝึกหลบมาจากไหนเนี่ยฮะ ฉันจะไม่ยอมแกหรอกนะ คิบะ สู้ยากอะเนี่ย คือมันมีหมาช่วยครับ อ๋อ ยาวละยาวละยาวละ
こっから は
Awakening Mode
詰将棋だぜ。
ร่างเงาเทพต้องมา
そこだ。これでも
เข้าไปสิลูก คาถาเงา โอ้ย ใช้ยันครับ นี่แน่ เรียบร้อย
ま、
เกือบตายเหมือนกันครับ
こんなもん。
จริงๆเราไม่ใช่สายบูนะครับ เราเป็นสายที่ใช้มันสมองนะครับ การต่อสู้นี่ก็จะลำบากนิดนึง โดยเฉพาะถ้าเจอคิบะที่เป็นสายบูนะครับ แล้วบวก damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮ่า นั่นเป็นการฝึกที่ดีเลยนะ สนิมนายยังไม่เกาะนี่นะ มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นหรอกนะ คิบะ นายแข็งแกร่งมากเลยนะ ทำไมนายถึงอยากจะเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆล่ะ
ああ。
เออ ก็เพื่อตัวฉันเองนะ แล้วก็มีเหตุผลหนึ่งด้วย อีกเหตุผลหนึ่งงั้นเหรอ
ああ。
นายไม่รู้เรื่องไง แบบนายเข้าใจไหมอ่ะ ก็ฉันน่ะอยากจะปกป้องทุกคน ตอนที่ฉันได้กลายเป็นโฮคาเงะยังไงล่ะ ฉันเลยต้องแข็งแกร่งขึ้น
そういうことか。
อ๋อ นายเองก็อยากเป็นโฮคาเงะเหมือนกันสินะ ถ้าเกิดว่านายไม่สามารถจะเป็นโฮคาเงะได้ล่ะ นายจะทำยังไง ชิกามารุถามนะครับ
ああ。
ฉันตัดสินใจแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ กับการจะได้เป็นโฮคาเงะเนี่ย โอเค ก็ฟังเข้าท่าดีแหละ แต่ถ้าหากว่าฉันไม่สามารถจะเป็นได้จริงๆ ฉันก็จะใช้พลังของฉันเพื่อปกป้องทุกคนในหมู่บ้านให้ได้นะครับ และแน่นอนเพื่อปกป้องโฮคาเงะยังไงล่ะ นี่ นั่นเป็นการแสดงออกว่าฉันน่ะเข้มแข็งแค่ไหน เหมือนกับเป็น part ที่ชิกามารุเนี่ยจะมาเช็คความรู้สึกของทุกคนนะครับ ก่อนที่นารูโตะจะได้เป็นโฮคาเงะ เราก็จะได้รู้เรื่องราวของเพื่อนๆนารูโตะด้วยนะครับ ว่าในหมู่บ้านคิดยังไงกัน ฉันน่ะอยากจะเป็นคู่แข่งเขาเสมอ แต่ฉันก็รู้ว่านั่นเป็นเรื่องที่โง่เขลานะครับ บางทีเขาก็อาจจะมองแค่ใครสักคนหนึ่งที่แข็งแกร่งพอๆเขาเท่านั้นนะครับ อาจจะหมายถึงนารูโตะนะฮะ คิบะบอกเดี๋ยวก่อน นี่ฉันไม่คิดอะไรไปเนี่ย <laughs> ชิกามารุ แอบขำนิดหน่อย แล้วก็เดินจากไป นะครับ ก็ได้มาเจอเพื่อนสองคนสามคนละดูซิว่าคนต่อไปจะได้เจอใครนะครับ จะมี quest ย่อยอีกนะครับ คิบะ คาคาชิ แล้วก็มีฮินาตะด้วยนะครับ แต่เราจะเดิน quest หลักก่อน ต่อไปฉันควรจะกลับไปที่ออฟฟิศของโฮคาเงะนะครับ คือกลับไปหา คาคาชินั่นเอง มาแล้วครับ ท่านคาคาชิ ดูเหมือนคาคาชิจะคุยกับนินจานะครับ ผมได้สรุปเอกสารมาให้ท่านแล้วครับ เกี่ยวกับการประชุมเมื่อเช้านี้ ขอบใจมากนะ
あれ？
อ้าวกลับมาแล้วเหรอคุณมีประชุมวันนี้เหรอครับ ทำไมผมไม่เคยได้ยินมาก่อน
ふう。
มันเป็นการประชุมด่วนเนี่ยแล้วมันก็จบไปแล้วด้วย
よし。
เอาล่ะตอนนี้ฉันจะได้พบกับท่านคาเซคังเงะสักที
あ。
คาเซคังเงะกาอาระน่ะเหรอใช่เขาน่ะต้องการจะประชุมกับฉันแล้วตอนนี้เราก็จะ ประชุมกันละ
お？
เหมือนจะมาแล้วนะครับกาอาระ คาเซคังเงะครับ มาพร้อมกับคันคุโร่ ขออนุญาตครับ
よ。
ไม่เจอกันนานนะกาอาระ
礼を言う。
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ยอมพบพวกเรา
おいおい。
เฮ้ยมันไม่ใช่การประชุมที่เป็นทางการอะไรขนาดนั้นนี่ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องทำท่าทางอะไรขนาดนั้นหรอกก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้รอนานทั้งที่นายเดินทางมาไกลขนาดนี้ไม่เป็นไรครับมันทำให้ผมได้มีเวลาไปพบปะ
悪いね。
กับที่เก่าๆที่มีความทรงจำ
ふん。
ได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจ
よし。
เอาละ
そうだな。
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คันคุโร่
おう。
นายออกไปก่อนนายก็เหมือนกันชิกามารุครับผม ทั้งสองคนก็ประชุมลับกันนะฮะไม่รู้เป็นเรื่องอะไร แต่เราได้เสือกนะครับเพราะว่าเราเป็นคนดูตอนนี้ชิกามารุเป็นผู้ช่วยของคุณเหรอครับ
ふん。
ประมาณนั้นแหละ
ほう。
อ๋อแปลว่าคุณกำลังมองอนาคตแล้วสินะ
だな。
ชิกามารุน่ะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เขาฉลาดคุณก็รู้นั่นน่ะทำให้บางทีเขาก็ไม่สามารถจะเลือกสิ่งที่ถูกต้องได้ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยชี้ทางให้เขาใช่ไหมล่ะ
ふん。
ก็แค่ช่วยเขาน่ะด้วยความฉลาดของเขาฉันว่าบางทีเขาก็เริ่มจะรู้ตัวแล้วล่ะนะ ว่าเขาต้องการอะไร คาคาชิคุณน่ะเก่งเรื่องการเป็นผู้นำนะจริงๆคุณก็เหมาะกับการเป็นโฮคาเงะอยู่แล้ว
おいおい。
เอออย่ามาล้อเล่นดีกว่านะ ฉันน่ะอยากจะมีความสุขกับชีวิตฉันมากกว่านี้เข้าใจไหมแต่ที่คุณทำมาน่ะมันก็ปฏิเสธความจริงไม่ได้นี่ ว่าคุณน่ะคือคนที่เลี้ยงนารูโตะขึ้นมา
ふう。
เออนารูโตะน่ะมันเป็นอีกคนละระดับกับชิกามารุแล้วล่ะ ความบ้าของเขาเนี่ย มันหลุดนอกกรอบไปละ
まったく。
ขนาดตอนสู้กันในแบบฝึกหัดครั้งแรกเนี่ยเขายังทำให้ฉันประหลาดใจได้เลยเนี่ยแล้วก็ย้อนกลับไปถึงตอนฝึกกระดิ่งกันอีกครับ แหม่ ก็คงจะต้องสู้ ในโหมดกระดิ่งหรือเปล่านะครับ
ほう。
คาคาชิก็เลยถือโอกาสเล่าให้กับกาอาระฟังว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
やれやれ。
ในตอนที่เริ่มการทดสอบน่ะเขาไม่คิดจะซ่อนตัวเลยด้วยซ้ำเขาวิ่งตรงมาหาฉันเลยเนี่ย วิ่งมาเพื่อขโมยกระดิ่งครับ
ふん。
เราจะสู้กันอย่างยุติธรรมเขาพูดอย่างนั้นเขาก็เลยใช้คาถาโคลนนะครับที่เขาเพิ่งได้เรียนรู้มาเพื่อเข้ามาขโมยกระดิ่งโดยตรงนั่นนะครับก็เป็นเหตุผลที่ต้องย้อนกลับไปต่อสู้กัน ตอนเด็กอีกทีหนึ่ง เป็นทีมเจ็ดวัยเด็กครับสู้กับอาจารย์คาคาชิแต่เราบังคับคาคาชิครับ
戦闘開始。
คาถาน้องหมาปัก นี่แน่ สู้กับเด็กไม่จำเป็นต้องใช้คาถารุนแรงนะครับ ใช้น้องหมาอย่างเดียวพอ นี่แน่ สั่งสอนลูกศิษย์ด้วยความรัก จะสู้กับอาจารย์คาคาชิได้ยังไงฮะ หลบได้งั้นเหรอ คาถาน้องหมา คิดจะหลบงั้นเหรอ แม่งมีคาถาเดียวให้ใช้ว่ะก็เลยต้องใช้คาถาเดียวไปก่อน เพิ่มพลังโจมตีครับ กินน้ำยาโดบนิดนึง ยังโดนอีกเหรอเนี่ย ตำ เอ้าโดนเฉย จบแล้วครับเรียบร้อยนี่คือตอนที่สู้กันครั้งแรก
ま、ここまで。
ในการทดสอบชิงกระดิ่งจากอาจารย์คาคาชินะครับ ก็เล่าให้กาลาฟัง เมากันนิดหน่อยยังไงก็ตามเนี่ยประเด็นก็คือว่าการฝึกครั้งนั้นทำให้ฉันเข้าใจว่านารูโตะเป็นคนยังไงเขาเนี่ยเหมือนกับทอร์นาโดที่มีชีวิตไงล่ะเขามักจะสร้างความเสียหาย ไว้ตลอดนะครับฉันก็เลยอยากจะช่วยเขาโดยไม่รู้ตัว
そうだな。
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันถึงแม้ผมจะมาจากอีกหมู่บ้านนึงแต่ผมก็อยากจะช่วยเหลือเขาแล้วก็อยากจะเดินร่วมทางไปกับเขาเขานี่ช่างลี้ลับจริงๆใช่
だな。
ดูเหมือนเราจะหลุดประเด็นนิดหน่อยนะ
そうだな。
โอเคงั้นเรามาเริ่มเลยครับก่อนอื่นให้ผมเล่าถึงการประชุมที่หมู่บ้านสายฟ้านะครับที่เกาะเต่าว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา การประชุมก็น่าจะเรียบร้อยนะครับก็เลยออกมาส่งการะ จริงเหรอใครพูดวะ ไม่เอาหน้า ทำไมถึงพูดอย่างนั้นน่ะเป็นความผิดของนายนะ ที่เอาเรื่องพวกนี้ขึ้นมาพูดนะใครวะ คันคุโร่กับชิกามารุครับแล้วมันจะเป็นปัญหาอะไรนักหนาอันนี้คันคุโร่พูดนะมันทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นยังไงล่ะถ้านายอยากจะช่วยเหลือโฮคาเงะจริงๆแล้วก็หมายความว่าเราเองก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน
そういうことか。
อ๋อเข้าใจแล้ว
ふう。
โฮคาเงะคนต่อไปสินะ อ้าวคุยเสร็จแล้วเหรอ
おいおい。
ฉันรู้นะว่านายนะตื่นเต้นกับรุ่นต่อไปอยู่แต่อย่าลืมนะว่านายต้องช่วยเหลือฉันด้วยนะชิกามารุเข้าใจไหม ผมรู้ครับ
礼を言う。
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับท่านโฮคาเงะ
ふん。
ฉันก็ดีใจนะที่ได้มาคุยกันตัวต่อตัวอย่างนี้คราวต่อไปก็คุยธุระกันตรงๆดีกว่านะอย่ามัวแต่คุยเรื่องอื่น
そうだな。
ได้เลยครับ ไปกันเถอะคันคุโร่ ดูเหมือนว่าพวกนายสองคนน่ะจะคุยกันแตกต่างออกไปจากก่อนหน้านี้นะฉันตื่นเต้นกับยุคต่อไปที่จะมาถึงจริงๆถ้าสมมติว่าพวกเราผูกสัมพันธ์กันต่อไปแบบนี้รุ่นต่อไปจะต้องดีขึ้นแน่ๆฉันดีใจนะที่ได้เดินร่วมทางกับโฮคาเงะคนปัจจุบันแล้วก็รอคอยที่ได้พบกับโฮคาเงะท่านต่อไป อย่างมีความหวังเช่นกัน
ふん。
ก็ดีนายนะเดินร่วมกับฉันได้ แต่ฉันไม่ไม่แน่ใจว่านายนะจะสามารถตามโฮคาเงะรุ่นต่อไปทันหรือเปล่าหมายถึงนารูโตะนะครับเขาน่ะไม่เดินเขาชอบวิ่งวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดนายรู้ใช่ไหม กาลาขำครับคุณพูดถูกแล้วครับผมก็แค่ต้องจัดการเรื่องนั้นแล้วก็ไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังแค่นั้นเอง
そうだな。いい感じみたいね。
นายเป็นคาเซคาเงะที่ดีเลยล่ะเขาน่ะเป็นคาเซคาเงะที่หมู่บ้านเราต้องการเขาเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายไปแล้วตอนนี้และผมเองก็เคารพเขาอย่างสุดซึ้ง คันคุโร่พูดนะครับ
じゃあな。
ไปก่อนนะไว้เจอกัน ฉันหวังพึ่งนายเหมือนกันนะ ช่วยจัดการที่เหลือด้วยชิกามารุ หมายถึงอะไรครับ
あれ？
ก็ การลาดตระเวนหมู่บ้านยังไงล่ะ อ๋อได้ครับ ก็ยังต้องไปลาดตระเวนต่อ เอาละครับสำหรับตอนนี้ต้องกลับมาลาดตระเวนอีกครั้งหนึ่ง
ねえ。
มีคู่รักกำลังกอสซิบกันอยู่นะครับนี่นายได้ยินไหมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าแห่งความตายเนี่ยได้ยินสิมีเสียงคำรามประหลาดๆใช่ไหมดูเหมือนจะมาจากนกหรือไม่ก็สัตว์อะไรสักอย่างนะใช่น่ากลัวมากเลย
うん。
ชิกามารุฟังอยู่นะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องไปสำรวจป่าแห่งความตายเพื่อไปหาต้นตอของเสียงนั้นครับ แน่ๆจริงด้วยครับ
さて。
mission ต่อไปครับไปสำรวจป่าแห่งความตายเอาล่ะวันนี้เราจะขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเล่นแบบ slow life ไปเรื่อยๆก็ต้องเข้าใจว่าในโหมดนี้เนี่ยมันเป็นโหมดที่เราเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราแค่ได้เสพเรื่องราวระหว่างที่มันหายไปในการ์ตูนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นตัวละครแต่ละตัวคิดยังไงบ้างในช่วงที่เปลี่ยนผ่านการเป็นโฮคาเงะของนารูโตะนะครับเพราะฉะนั้นก็เสพกันไปสนุกๆสำหรับแฟนนารูโตะแล้วกันวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนกลับมาต่อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ขาแม่งโหดมากอะรัวแน่ๆครับไปหมดทั้งพันมือเลยครับฮาชิรามะ ก้าวหางจะทำยังไงวะเขาแทงรัว กูต้องรัวอีกเหนื่อยกูอีกเหนื่อยกูอีกโอ้ย เรียบร้อยครับ